วันนี้เรามาแนะนำเครื่องตัดสติกเกอร์ KU630 หน้ากว้าง 63 เซนกันครับ ใช้ตัดสติกเกอร์ติดรถติดหน้าร้าน แผ่นป้าย ติดป้ายไฟ ทำบล็อกสกรีนกัดกดพ่นทราย และสามารถต่อยอดอีกหลายงานเลยครับ และที่สำคัญสามารถไดคัตตัดฉลากสินค้า รูปภาพหรือโลโก้ต่างๆได้อีกด้วย นะครับ สำหรับเครื่องตัดสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือทำเงินเลยก็ว่าได้ ที่จะสามารถต่อยอดได้อีกหลายงานเลยทีเดียว รวมทั้งสื่อสิ่งพิมพ์ ที่เราเห็นได้ชัดๆนะครับ ก็อยู่ในแวดวงของรถแต่ง ทำป้ายหน้าร้านต่างๆ และแน่นอนว่ามีความต้องการของกลุ่มลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะ ให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้า และเรามีสินค้าที่ตอบโจทย์ได้ สามารถทำเงินได้อย่างแน่นอนนะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าหลักการตัดสติกเกอร์ด้วยเครื่องตัวนี้มีขั้นตอนอย่างไร และมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เรามาดูหลักการและโปรแกรมที่เกี่ยวข้องกันก่อนนะครับ อย่างแรกคือการออกแบบ การออกแบบเนี่ยเราใช้โปรแกรม CorelDRAW และ Illustrator ออกแบบ ถ้าเราต้องการตัดสติกเกอร์ ตามลวดลายทั่วไป จะต้องออกแบบเป็นลายเส้นเดี่ยวเท่านั้น แต่ถ้าเราต้องการที่จะทำงานไดคัตตัดฉลากหรือตัวโลโก้ ไฟล์ที่ใช้ก็ต้องเป็นไฟล์ PNG หรือไฟล์โปร่งใสเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเราจะต้อง draft ตามเส้นขอบลวดลายที่เราจะตัดนะครับ เมื่อเราเข้าใจหลักการและออกแบบได้แล้วนะครับ เราก็ต้อง export ไฟล์เพื่อนำไปใส่ในการโปรแกรม Flexi ในการควบคุมเครื่องตัดต่อไปนะครับ ในกรณีที่เป็นการไดคัตนะครับ สามารถนำไฟล์รูปภาพ PNG มาใส่ขอบกำหนดระยะห่าง กำหนดจุด mark ในโปรแกรม Flexi ได้เลย และก็ปริ้นลงในปรินเตอร์เพื่อที่จะนำไปตั้งจุด mark ที่เครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างสำหรับการตัดสติกเกอร์ทั่วๆไปสังเกตนะครับ จะเป็นลายเส้นเดี่ยวเท่านั้น เครื่องก็จะตัดตามลวดลาย แต่ถ้าเกิดเป็นเส้นหนาเขาจะตัดซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเป็นเส้นเดี่ยวเส้นบางนะครับ สำหรับตัวอย่างนี้ก็จะเป็นการไดคัตรูปมุมซ้ายเนี่ยจะเป็นรูป PNG นะครับ ส่วนมุมขวาจะเป็นรูปที่ได้จากการกำหนดเส้นขอบไว้แล้ว เพื่อที่จะนำไปตัดและกำหนดจุด mark ลงสติกเกอร์ เพราะเราต้องเอาตรงนี้ไปตั้งค่าหน้าเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของการตั้งหน้าเครื่องนะครับ โดยหลักๆมีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือแรงกดของใบมีดนะครับ ความเร็วในการตัดและการตั้งจุด mark ให้ตรงกับงานไดคัตนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่กระดาษแล้วก็สั่งตัดผ่านโปรแกรมแท็กซี่ได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างในกรณีที่ตัดสติกเกอร์ลวดลายทั่วไปนะครับ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องมาทำการลอกลายก่อนนะครับ ถ้าเป็นการไดคัตก็คือสามารถจะลอกติดได้เลยนะครับ อันนี้เมื่อเราแกะลวดลายเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องนำสติกเกอร์ใสมาแปะเพื่อจะลอกออกจากกระดาษนะครับ แล้วก็นำไปแปะติดหน้ารถหรือหน้าร้านก็ว่ากันไป ในที่นี้เราก็สามารถที่จะ ตัดสติกเกอร์ได้แล้วนะครับ ในส่วนของการใช้งานโปรแกรมและการควบคุมเครื่องอย่างละเอียดเรามีสอนพร้อมติดตั้ง ฟรีถึงบ้าน หรือถ้าต้องการจะมาเรียนที่ร้านของเราก็ได้นะครับ สนใจ ติดต่อเบอร์ 085-359-0250 และ 086-982-3702 เรามีบริการจัดส่งขนส่งให้ทั่วประเทศนะครับ ถ้ากรุงเทพเราจะไปติดตั้งและสอนให้ท่านถึงที่ฟรีครับผม เครื่องตัดสติกเกอร์คูโค่ T740L และ 1300L จำหน่ายเครื่องตัดสติกเกอร์ รุ่นใหม่ล่าสุด ที่สามารถตัดสติกเกอร์ได้อย่างแม่นยำและไดคัตได้ด้วยในตัวเดียวกัน จากโปรแกรมแท็กซี่ เสียงเงียบ